ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย คืนความเป็นชายชาตรีใน ยี่สิบ นาที
คุณผู้ชายคะ คุณรู้หรือไม่คะ ว่าสาเหตุหนึ่งในสามของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชาย มาจากการที่เยื่อหุ้มองคชาตเกิดการหักขาดหรือว่าฉีก ซึ่งมาจากท่านี้ค่ะ กับท่าความรุนแรงของ Woman on Top เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายเมื่อไหร่ที่ใช้ท่า Woman on Top ก็อย่าใช้เรี่ยวแรงมากเกินไปนะคะ อ่ะอ่ะแต่ถ้าเกิดอยากให้แข็งแรง ก็อย่าลืมใช้ เฮงเฮง หนึ่งเม็ดเอาอยู่ เห็นผลภายใน ยี่สิบ นาที ฟิน ยาวนานถึง สาม วันค่ะ กับ เฮงเฮง